ที่โรงงานน้ำตาล หรือว่าเอาจะไปทำปุ๋ยหมักนะครับ ไปทำก้อนเห็ดก้อนเชื้อเห็ดนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา อย่างที่โรงงานน้ำตาลเขารับซื้อเนี่ยเขารับซื้อตันละหนึ่งพันบาท
ครับก็เป็นคลิปที่สองนะครับของช่อง
แต่ถ้าถามว่าพี่น้องเอาหกล้อหกล้อไปขนเนี่ย
ลุงจื๋อพาเลาะ ก็มาเบิ่งวิธีการนะครับ
ตันหนึ่งเอาไปหมดไหม
เอ่อสำหรับ
ไม่หมดแน่นอนนะครับแต่ถ้าเราอัดอย่างเงี้ยก้อนหนึ่งประมาณสิบโลสิบโลสิบก้อนก็ร้อยโลถูกไหมฮะร้อยก้อนเนี่ยตันหนึ่งปิกอัพเรายังไปได้เลย
เพิ่นสิเฮ็ดปุ๋ยหมัก อัดฟาง อัดเศษวัสดุ
ถูกไหมครับ ประหยัดเราประหยัด ประหยัดค่าขนส่งแล้วก็สะดวกในการขนย้าย หรือว่านำไปใช้นั่นเองนะครับผม อ๋อได้ครับ ก็โดยปกติเนี่ยเราเราจ้างเขาเอ่อจ้างจ้างเขาอัดนะฮะก็ละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ นี่เราค่อยๆ ต้นเท่าไหร่นะฮะ สิบสามบาทเห็นไหมอันนี้เราไม่ต้องเสียเราทำกับครอบครัวเรานะครับ ก็ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะเอาใช้ลวดนะครับลวดหรือเชือกฟางนะครับ เราก็ดูนะครับสำหรับระยะนะครับ ระยะเราก็ใช้ลวดเนี่ยวัดไอ้เครื่องอัดนี้ไปเลยนะครับ เอาดึงไปนะครับว่า เท่าไหร่นะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกนะฮะว่าถ้ายาวๆมัดง่ายหน่อย หรือว่าสั้นๆประหยัดหน่อยก็แล้วแต่
ช่องร่มมันก็ ยืนล้อม
ความเหมาะสมของพี่น้องนะครับ
เบิ่งนะครับ
พอเรา
มันเป็นเครื่องอัด
เอาได้ลวดแล้วนะครับ เราสอดเข้าไปเราสอดเข้าไปเราก็เอา กรณีที่เชื้อเพลิง หรือว่าเศษวัชพืชเศษใบไม้ของเราเนี่ย ถ้ามันมีขนาดเล็กนะครับ อย่างเช่นใบมะม่วง ใบอะไรที่อยู่แถวนี้นะครับใบเล็ก เราก็ต้องมีเฟืองนะครับ มีเฟืองเนี่ยใส่ไปเพื่อสะดวกในการเวลาเราออกมาเป็นก้อนแล้วเรามัดง่ายนะครับ แต่ถ้าใบใหญ่เช่นใบกงมือจ้าเราก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ก็ดูหลังจากเอาเฟืองรองนะครับ เอาลวดใส่ เอาเฟืองรองนะครับ แล้วก็เอาใบไม้เนี่ยใส่นะครับ เราก็ค่อยๆอัดนะครับ วิธีการอัดเราไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเรากดแรงข่มไปแรงๆมากเนี่ย โอกาสที่หนึ่งละ มันกดยากสองโอกาสที่เครื่องมันจะชำรุดนี่ก็เยอะนะครับ แล้วก็เวลาอัดนะครับ เราใช้ พอใส่เข้าไปแล้วเราใช้เท้านะครับ ช่วยช่วยพยุงดันตรงก้านอัดนี้เข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ แล้วก็สำหรับขนาดขนาดก้อนนะครับ ถ้าสมมติว่า เชื้อเพลิงเราเนี่ย มันจะเป็นเชื้อเพลิงเปียกไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าเราอัดก้อนใหญ่ การขนย้ายต่างๆเนี่ยมันก็จะหนักถูกไหมฮะอย่างเป็นสุภาพสตรีเป็นผู้หญิงเนี่ยเอาไปก็ยากนะครับ เด็กเล็กสมมติลูกหลานเรามาช่วยเนี่ยก็ยากนะครับ เราก็ ไม่ต้องเอาก้อนใหญ่มาก เราก้อนละห้าโลสิบโล แล้วแต่เราเลือกได้เลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวดูนะฮะ อ่า ครับมันก็จะออกมาทีละก้อนละก้อนนะครับผม ง่ายไหมครับ อันนี้เป็นแนวทางนะแนวทางแล้วก็อีกอย่างนึงเครื่องนี้นะครับ ทางทสจน่าเจริญโดยท่านผอตุ้ยเนี่ยจะแจกนะครับ แต่ละหมู่บ้านเอามาใช้นะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าถ้ามันกองอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยมันเดี๋ยวมันก็คือขยะถูกไหมฮะแต่ถ้าเรามารวมไว้ตามต้นไม้มันก็จะเป็นปุ๋ย เรามาอัดนี้นะครับ มันก็จะเป็นก้อนเชื้อเพลิง
แบบรถอัดเนาะ
ก้อนเชื้อเห็ดนะครับก้อนเชื้อเพลิงเอาไปขายโรงงานน้ำตาลก็ได้นะครับอ่าตันละพันบาท
แบบรถอัดฟาง เอ่อ จะเป็นก้อน กัน
นะครับผม ก็คือมันค่อยๆร่วงใบไม้มันไม่ร่วงทีเดียวมาเป็นกองเลย
จะก้อนเล็กกว่า ตัวนี้จะก้อนเล็กกว่า
มันร่วงเราก็มีการกวาดสะสมนะครับเอามาเก็บรอบๆเนี่ยเรากันไก่แล้วก็ใช้เสวียนใช้ไม้ไผ่มาทำคอกทำเสวียนได้แล้วแต่ละวันละกวาดแล้วมาเก็บรวมรวมไว้พอได้เยอะพอประมาณหนึ่งนะฮะเราก็จะมาอัดแบบนี้ครับอันนี้หนึ่งก้อนเสร็จแล้วนะได้แล้วมัดแล้วใช่ไหมคิดแล้วก็อีกอีกอันหนึ่งก็จะคือเอามีลวดเอามามัดให้พี่น้องดูเอามามานั้นนะครับก็คือเอามาอาจจะสองข้างเนี่ยมันอาจจะ
ตัวนี้ก้อน
ไม่นะเวลาพี่น้องเคลื่อนย้ายอาจจะหลุดลุ่ยออกมาอย่างที่ผมเรียนให้ท่านนะครับว่าทำไมเราต้องมีเฟืองกรณีถ้าใบไม้มันเล็กเนี่ย มันไม่แน่นพอเรายกเนี่ยมันจะหลุดไปเลยนะฮะ ถ้าเอาเฟืองเนี่ย หัวท้ายไว้ให้มันเป็นก้อนมันก็จะเป็นอะไรวิธีการพอออกมาแล้วเราก็ รัดลวดนะครับอีกด้านให้มันทั้งสี่ด้านนะครับมันก็จะแน่นหนานะเราเราขนย้ายไปทำเชื้อเห็ดเอาไปขายที่โรงงานนะฮะมันก็ไม่เป็นไรหรือว่า หรือว่าถ้าพี่น้องนะครับวิธีทำ